เห็นความน่ารักนี้ยัง ณเดชน์แอบถ่ายญาญ่าจนแปะหัวใจในสตอรี่ หวานไม่หยุดเลยจ้าสำหรับคู่รักคู่ฟินในวงการบันเทิงอย่างณเดชน์ คูกิมิยะกับนักแสดงสาวญาญ่า อุรัสยาที่ไม่ว่าจะทำอะไร ไปไหนมักมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้ได้ชั่วโมง อิจฉาตาร้อนกันอยู่บ่อยครั้ง จนหลายคนเชียร์ให้มีข่าวดีได้แล้ว นอกจากภาพคู่สุดฟินที่เธอโพสต์ผ่านไอจีก็จะพาไปส่องไอจีสตอรี่ภาพที่สาวญาญ่าไม่ได้โพสต์เป็นภาพในไอจีเป็นภาพยืนหันหลังเสพธรรมชาติอย่างมีความสุข จนแฟนคลับอดจะแชร์ภาพนี้ไม่ได้ ต่างบอกความแฟนแอบถ่าย น่าอิจฉาไม่ไหวแล้ว